สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับ Daily Wealth Podcast ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ เรื่องราวของอิสราเอลนะคะ ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ มีการทิ้งระเบิดถล่มบ้านผู้นำกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาค่ะ บ้านและก็อพาร์ตเมนต์ที่ตั้งอยู่ในบริเวณฉนวนกาซานะคะ รวมไปถึงบ้านของผู้นำกลุ่มฮามาสเนี่ยได้ถูกทิ้งระเบิดแล้วก็ถูกทำลาย ในระหว่างมีปฏิบัติการโจมตีทางด้านอากาศนะคะ เมื่อช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายของการโจมตีดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นบ้านของคุณซินวานะที่เป็นผู้นำกลุ่มฮามาสนะคะ ซึ่งก็อยู่ในบริเวณของฉนวนกาซานั่นแหละค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับฮามาสนะคะ ขณะที่แหล่งข่าวเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าซินวาเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านขณะที่มีการทิ้งระเบิดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางฝั่งของโฆษกกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลเนี่ยเปิดฉากการโจมตีทางอากาศเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งแล้ว ในบริเวณของฉนวนกาซาเพื่อที่จะโตตอบโต้ในเรื่องของเอ่อการยิงขีปนาวุธชนิดใหม่โจมตีเมืองต่างๆของอิสราเอลที่ตั้งอยู่ทางใต้แล้วก็ภาคกลางรวมไปถึงกลุ่ม เอ่อเทลอาวีด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะเอ่อฝั่งของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ยเขาก็ออกมาพูดด้วยว่าเขาจะยังคงตอบโต้ในเรื่องของการโจมตีด้วยจรวดอย่างต่อเนื่องต่อไป ขณะที่เหตุขัดแย้งกับปาเลสไตน์ในบริเวณของกาซาก็ล่วงเข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วนะคะ แล้วก็เกิดเหตุความรุนแรงมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากด้วย ซึ่งตอนนี้นานาประเทศก็ออกมาเรียกร้องให้มีการยุติสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังบานปลายนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณโจไบเดนทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อวันเสาร์เขาก็มีการต่อสายตรงไปคุยกับ เนทันยาฮูนะคะที่เป็นนายกก็มีการคุยและแล้วก็ประธานาธิบดีมามุดอับบานด้วยเพื่อที่จะแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ฝั่งของภาพรวมตลาดหุ้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งของอเมริกากันนะคะสำหรับดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ปิดพุ่งขึ้นอีกกว่า สามร้อย จุดเมื่อวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนนะคะก็เข้ากันไปซื้อหุ้นท่ามกลางความหวังในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ ก็เลยช่วยบดบังความวิตกกังวลในตลาดเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ความกังวลที่ว่าเฟดเนี่ยจะคุมเข้มนโยบายทางด้านการเงินที่เร็วกว่าคาดนะคะ โดยที่ดาวโจนส์เนี่ยก็ปิดเพิ่มขึ้นมา สามร้อย กว่าจุดนะคะ ที่ระดับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งสาม จุด หรือบวกมา หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็ปิดเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สู่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดห้า จุด แล้วก็ NASDAQ ค่ะ ก็ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด จุดนะคะ เพิ่มขึ้นมา สอง จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งของยุโรปนะคะก็ปิดตลาดที่ระดับ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดห้าสาม จุดค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และนำโดยกลุ่มของหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มค้าปลีก หลังจากที่เฟดเนี่ยบอกว่าจะยังไม่คุมเข้มในเรื่องของการเงินนะ ในนโยบายทางด้านการเงินเร็วๆนี้ ก็เลยทำให้เกิดการคลายความวิตกกังวลนะคะ ฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่นะคะ ก็ปิดบวกในวันศุกร์ตามทิศทางของดาวโจนส์ในคืนวันพฤหัสที่มีการปิดพุ่งกว่า สี่ร้อย จุดนะคะ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการเปิดเผยในเรื่องของตัวเลขผู้ขอสวัสดิการว่างงานว่าลดลงสู่ระดับต่ำสุด นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยที่นิเคอินะคะ ก็ปิดที่ระดับ สองหมื่นแปดพันแปดสิบสี่จุดสี่เจ็ด จุดค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมา สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซี่ยงไฮ้สามร้อยนะคะ ก็ปิดบวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตค่ะ ก็บวกมา หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ฮั่งเส็งเนี่ย ก็บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฝั่งของ เซ็ต Index บ้านเรานะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่แปด จุดนั่นเองนะคะ และฝั่งของสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ น้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ตลาดนิวยอร์กนะคะ ก็ปิดพุ่งขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ โดยที่พุ่งมาเอ่อ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สู่ระดับ หกสิบห้าจุดสามเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์แนวโน้มอุปสงค์น้ำมันที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ และฝั่งของทองคำนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ แรงหนุนนะคะ ก็มาจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ค่อนข้างอ่อนแอเกินคาดนะคะ แล้วก็ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงด้วย สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะ เราเชื่อว่าตลาดเนี่ยน่าจะกลับเข้าสู่ช่วงที่ตลาดเนี่ยมีการผันผวนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากผ่านพ้นช่วงแรกของเอ่อแรงกระตุ้นจากนโยบายขาดดุล และก็การประกาศงบไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ ขณะที่ความเสี่ยงสูงเรื่องการคาดการณ์เงินเฟ้อความกังวลเกี่ยวกับช่วงการเปลี่ยนผ่านนโยบายทางด้านการเงิน หรือว่าอัตราในเรื่องของเอ่อการผลตอบแทนทางด้านพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐนะคะ ก็ยังคงมีแนวโน้มที่สูงขึ้นค่ะ ระยะต่อไปนะคะ ก็ตามวัฏจักรแล้วก็กิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยจะเสริมด้วยแรงกดดันเกี่ยวกับการปรับสัดส่วนพอร์ตโฟลิโอจากหุ้นเทคโนโลยีแล้วก็หุ้นเติบโตนะคะ กลยุทธ์การลงทุนที่น่าสนใจก็จะเป็นการเลือกที่จะกระจายความเสี่ยงที่ดีในกองทุนแล้วก็ไม่ลงทุนแบบกระจุกตัวมากจนเกินไปค่ะ เรายังคงชอบกลุ่มเติบโตนะคะ หลังจากที่ราคาเขาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาจากช่วงก่อนหน้า แล้วก็ตลาดเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มว่าจะผันผวน แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะสะสมกองทุนสำหรับช่วงถัดไปค่ะ เรายังคงแนะนำ Overweight นะคะสำหรับกองทุนหุ้นกลุ่ม Global สองกองทุนได้แก่กองทุนเปิด Principal Global Opportunity หรือ Principal จี โอ พี นะคะ และก็กองทุนเปิด อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของทหารไทยค่ะ คือ ที เอ็ม บี ที คิว จี นะคะ และในขณะที่ฝั่งของยูโร เค ที ยูโร ก็มีความน่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีการกระจายความเสี่ยงของ portfolio บางส่วนออกจากสหรัฐนะคะ แล้วในขณะที่ฝั่งเอเชียเนี่ย เราก็ยังคงแนะนำเป็น Principal วี เอ็น อี คิว ที่ยังมีแนวโน้มทำตัวได้ เอ่อ ทำผลตอบแทนได้ดีอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ